สวัสดีครับ อันนี้ก็มาดูว่ามันบานเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ให้สังเกตว่าลักษณะการบาน อันนี้ของคืนนี้นะครับ ก็รูประฆังคว่ำอันนี้นะครับ ระฆังคว่ำมันก็คว่ำแบบเนี้ยนะครับ ก็สังเกตว่าพอพรุ่งนี้เช้านะครับ บานเสร็จเนี่ย ให้เราดูที่หมวกนะครับ กระโปรงเขาจะสีคล้ายๆ หรือสีเหมือนกับเทียนไขนะครับ ก็แสดงว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับ ความน่าจะเป็นหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยติด มีโอกาสติดเยอะ มีโอกาสติดสูงนะครับ ติดลูกสูงเนี่ยนะครับ เทียนไขนะครับ ด้านในเนี่ยนะครับ เหลืองคล้ายๆเทียนไข อันนี้ก็เป็นวิธีดูนะครับ เทคนิคนะครับ อันนี้ก็บางท่านก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็มาแบ่งปัน อันนี้วันนี้ก็เตรียมเคาะนะครับเนี่ย ต้องขึ้นปัดออกทุกวันเลยนะครับ ปีนี้บางช่อก็ตั้งใจที่จะทำทุเรียนพวงด้วย ก็เลยต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แข็งมาแล้วนะครับ วิธีดูนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณครับ